ตอนนั้นม.1 ชอบมีเรื่องกับม.3
ครับ
พอโรงเรียนผมอ่ะมันมีแค่มัธยม3
<laughs> ในโรงเรียน
1 2 3แต่ม.3มันชอบมาคมมาจีบแฟนมาแย่เราอะไรเงี้ย
โอ้โหแย่งสาวแย่งสาว
แล้วก็ใช่แล้วปืนอยู่ที่มือเรา มากูยิงเอง
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสุดในรุ่น by Palmy Nor นะครับวันนี้มาบุกเมืองเพชรบุรีนะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่อยู่ในหนังเรื่องวัยหนุ่ม2544นะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับวันนี้พบกับพี่เบิร์ดปากเขียวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดปากเขียวเริ่มกันเลยวันนี้พี่เบิร์ดแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นคนที่ไหนชื่ออะไรยังไงครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผมชื่ออรรถดลช่างเปียหรือเบิร์ดปากเขียวเพื่อนๆเรียกกันฉายานี้แม่เพชรบุรีพ่อราชบุรีครับ
พี่เบิร์ดก็อยู่เพชรมาตลอดเลย
อยู่เพชร ใช่ครับอยู่เพชรตลอดเลย
เป็นคนที่เพชรเลย
ใช่ครับทุกวันนี้อยู่เพชรพี่น้อง3คนเป็นคนโตครับแล้วก็พ่อแม่แยกทางกันอยู่กับปู่กับย่า
อ๋อพี่เบิร์ดก็โตมากับปู่กับย่า
ใช่ครับ
มีพี่น้อง3 คน
ใช่เป็นคนโต
เป็นคนโตแล้วอีก2 คนผู้หญิงผู้ชายพี่
คนกลางผู้ชายคนสุดท้องผู้หญิงครับน้องสาว
แล้วดื้อมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ก็นิดหน่อยนะครับ
เป็นไงบ้างลองเล่าตอนเด็กเกเรไหมพี่
ก็ไม่ถึงขั้นเกเรนะครับก็เรียนดี
เรียนดีด้วย
ครับแล้วก็ช่วยที่บ้านค้าขายอะไรเงี้ยค้าขายอะไรเงี้ยก็ถือว่าเรียนดีเล่น ทั่วไปแบบว่าไม่ถึงว่าขั้นเกเรนะครับแต่ว่าเหมือนทำนองว่าเจ็บไม่ได้ไม่ค่อยยอม
ไม่ยอมคนสไตล์คนเพชรอ่ะแล้วพี่เบิร์ตอยู่เพชรบุรีเนี่ยก็เรียนที่เพชรเลย
ประมาณนั้นใช่ครับ ผมเรียนราชบุรีแต่ปิดเทอมอยู่เพชรบุรีคือว่าเรียนบ้านพ่อปิดเทอมมาอยู่บ้านแม่เงี้ยครับตอนเด็กๆเรียนราชบุรี
อ๋อ เป็นคนเพชรแต่ไปเรียนที่ราชบุรี
ใช่ครับ
อ๋อพี่เบิร์ตเนี่ยเรียนถึงระดับไหนที่บอกว่าเรียนดีเลยเนี่ย
ก็ตั้งแต่ประถมผมก็เรียนเกรด3เกรด4ตลอดเลยนะ
เฮ้ย
ดีอะ
หลายเทอมรวมกันหรือเปล่า
เหนือเรียนดีนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับถือว่าเรียนดี
แล้ว
ก็คือเคยครูจะบอกว่าเรียนดีเรียนเก่ง
อ๋อ
ได้ทุนได้อะไรเงี้ย
ขนาดอยู่กับไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเรียนถึงขั้นมหรืออะไร
ไม่จบม.ครับได้แค่ป.6
เริ่มเกแล้วเริ่มเกแต่เด็กเลยแสดงว่าแสบเนี่ยเรียนดีด้วยแต่แสบ
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับเริ่มโตแล้วพอเริ่มโต
แล้วคำว่าเบิร์ดปากเขียวที่เขาเรียกกันเนี่ย
คือมาได้ตอนที่ว่ารอบที่มาติดอยู่คุกเพชรบุรีนะครับ ก็คือสักปากก็ยังไม่ได้ฉายาอะไรมากแต่คือ มันเป็นผมจะบอกว่าปากเขียวเนี่ยในเพชรผมว่าผมสักคนแรกเลย
ครับ อ๋อ
ในคุกเพชรบุรีนะผมสักแล้วคราวนี้ก็เบิร์ดอ่ะมันที่ไหนก็มีคนชื่อเบิร์ดมันจะซ้ำไปหมดแต่คราวเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าเบิร์ดเขียวเฮ้ยไอ้เขียว
อ่า
เฮ้ยเบิร์ดปากเขียวเนี่ยจะมีคนเดียว
อ่า
บางคนสนิทก็จะเรียกเฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวบางคนก็เบิร์ดเขียวแต่ถ้าเบิร์ดอ่ะหันไปบางทีเฮ้ยไม่ใช่เบิร์ดนี้
อ่า อ่า
คือมันหลายเบิร์ดไงแต่ถ้าไอ้เขียวเบิร์ดเขียวเนี่ยคือจะมีคนเดียว
อ่า อ๋อก็คือ
ฉายา
ในคุกอะทุกที่อะไม่ว่าจะเพชรจะ
ทุกจังหวัด
ที่ ทุกจังหวัดก็ต้องมีฉายาประจำ
ใช่ครับต้องมีมันจะเป็นฉายาประจำ
แต่ แล้วช่วงแรกๆที่พี่เบิร์ดไม่ได้สักปากอะเขาเรียกอะไร
ถ้าอยู่ลาดหลีผมเบิร์ดหน้าหยกนะ
เหรอ
หน้าหวาน
แสดงว่าเมื่อก่อนหล่อ
ก็พอนิดหน่อยครับ
พอตัว
หน้าหยกหน้าหยกนะ
ก็มีเบิร์ดปากเขียวเบิร์ดหน้าหยก
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหม
แล้วก็มาเบิร์ดลายเบิร์ดปากเขียวอะไรครับ
อ๋อเบิร์ดไลน์ก็มี
ใช่ครับ
เบิร์ดไลน์นี่ที่ไหนเขาเรียกพี่
ก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ว่า จะสักปากอ่ะก็คือผมสักลายเต็มตัวอยู่แล้วไงก็จะเป็นเบิร์ดลายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ลายเยอะสักเยอะ
พี่เบิร์ดนี่เต็มตัวมาตั้งแต่ แรกๆเลยไหม
ตั้งแต่เยาวชนลาดลีแล้วก็มาเพชรบุรีนะครับ
สามที่
ใช่ครับทองผาภูมิอีกที่นึง
อ๋อ อ๋อทั้งหมดเนี่ยที่พี่เบิร์ดติดทั้งหมดกี่ปี
23 ปี 4 เดือน
ท่านผู้ชมพี่เบิร์ดปากเขียวนะครับที่อยู่ในหนังวัยหนุ่ม2544นะครับติดจริงมาทั้งหมด
โทษเต็ม23 ปี 4 เดือน
23 ปี 4 เดือนนะครับติดทั้งหมดกี่ครั้ง
ติด2 ครั้งแต่ติดเต็มๆแล้วหักนู่นนี่นั่นแล้วก็ติด11
ติด2 ครั้ง
ปี 9 เดือน2 รอบ
อ๋อเพราะเขามีรถนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับมีรถติด3 ปี 6 รอบนึงแล้วก็ติด11 ปี 3 รอบนึงโทษ23 ปีรวมแล้วติด11 ปี 9 เดือนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
10 กว่าปีเนี่ยพี่เบิร์ดทัวร์มากี่ที่
แต่สถานพินิจลาดลีทองผาภูมิเพชรบุรี4
มี
ที่ครับ
สถานพินิจ
เรือนจำกลางราชบุรี
ราชบุรี
เรือนจำเพชรบุรี
เพชรบุรี
เรือนจำทองผาภูมิ
ทองผาภูมิก็อยู่ในละแวก
ใช่เขต 7ครับ
เขตเนี้ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ เริ่มติดเนี่ย ตั้งแต่ปีอะไร
ผมโดนตั้งแต่อายุ15
โอ้โห
15 เหรอ15มันป
ตอีนนี้พี่เบิร์ดอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ผม34ครับ
34 ติดตั้งแต่15
ใช่ ใช่ครับ
ออกปีอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ออกปี62ครับ
ออกมา6 ปี
ใช่ครับ6 ปีแล้ว
แล้วถ้าย้อนกลับไปเลยนะสมัยนั้นอะ
ครับผม
พี่เบิร์ดบอกพี่เบิร์ดเรียนดีเกรด3เกรด4ตลอดอยู่ทั้งที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรแล้วพี่เบิร์ดไปเริ่มเกเรได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เริ่มเกเรเหรอตอนนั้นจริงๆ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเกเรนะมีแต่คือก็มีเพื่อนก็ตามเพื่อนก็คือนำกันอะไรเงี้ยก็คือ
เกาะกลุ่มกัน็
มันเป นเหมือนแบบ ปลาเล็กกินปลาใหญ่แล้วคราวเนี้ยเราพอเรา
อืม
โดนบีบเข้ามากโดนบีบเข้ามากจากที่ว่าเราไม่เกเขามาเกเรา
อืม
เราก็ต้องสู้อ่ะพอสู้ไปสู้มาก็เฮ้ยเจ็บแค่นี้เองต่อยตีกันแม่งเจ็บเดี๋ยวก็หายเว้ยกลายเป็นแบบใจเราก็ไม่กลัวแล้วอ่ะก็คือมีอะไรแล้วก็พร้อมบวก
อืม ตั้งแต่สมัยเรียนเลยไหมพี่
ตั้งแต่สมัยเรียนไหม
ไอ้ที่แบบพร้อมบวกเนี่ยแบบ
ตั้งแต่สมัยเรียนผมจะมาเป็นตอนช่วงม.1 ม.1 เพราะป.5 ป.6 ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังเรียนยังเรียนอยู่
ป.5 ป.6 นี่ที่อยู่ราชบุรีพี่เบิร์ดก็เรียนปกติเนี่ยก็เรียนที่ว่าเรียนดีเรียนอะไรเนี่ยก็
เรียน ครับไม่ได้เกเรอะไรใช่
ไม่ได้เกเร ม.1 นี่มาอายุเท่าไหร่
13ครับ
13ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดติด15 13 14 15นี่ก็หมายถึงว่าเริ่มสะสมประสบการณ์แล้ว
ใช่ครับใช่
ความเกเร
ใช่ครับ
มีวีรกรรมไหมแบบต่อยตีหรือในเมืองเพชรราชบุรี
มีนะพี่ก็ตอนนั้นม.1 ชอบมีเรื่องกับม.3พอโรงเรียนผมอะ
ครับ <laughs> ในโรงเรียน
มันมีแค่มัธยม3 1 2 3แต่ม.3มันชอบมาคมมาจีบแฟนมาแย่เราอะไรเงี้ย
โอ้แย่งสาวแย่งสาว
แล้วก็ใช่ผมก็แม่งกระเป๋าสะพายต้องแฝงหนังสืออะผมก็พกอีโต้ไปด้วย
เอาไปโรงเรียนด้วย
อีโต้อะ ที่ว่าหั่นฟืนอะพกไปแม่งก็คือบวกแม่งเลยตัวเราเล็กอะเราต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอะผมก็แม่งบวก
จะ
วิ่งควบบวกมั่งอะไรมั่งแต่ครั้งเนี้ยพอเราไม่ได้พกไปบางทีแบบเราไม่ได้คิดอะไรเงี้ยแม่งโดนลุมมั่งโดนก้อนมั่ง ไม่ไหวแล้วก็หนีกลับบ้านฟาร์มไม่เด็กอะ
อันนี้หมายถึงในโรงเรียนเหรอพี่
โรงเรียนครับส่วนมากจะซัดกันหลังเลิกเรียนคือต่างคนต่างกลับจะมาอดักเล่นกันหน้าโรงเรียน
เหมือน
ถ้าอยู่ในโรงเรียนอะเดี๋ยวอาจารย์เกมโดนแบบว่า เรียกผู้ปกครองนู่นนี่นั่นมันก็ไม่กล้าเราก็เฉยเพราะเราเด็กฟ้าเราเล็กฟ้าแต่เขาม.3มาโตฟ้าเงี้ยเราก็รอเลิกพอเลิกมาได้จังหวะแล้วก็อะไรเงี้ย
ครับ พอพกอีโต้ไปแล้วมาดักหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยปกติเนี่ยแจ้งเกิดเลยไหมดังเลยไหมแบบเฮ้ย
ถามว่าแจ้งเกิดไหมมันก็หนีแหละมันก็หนีถามว่าเราฟักมามันก็หนีอะถามว่าคนเราอะตัวมันใหญ่จริงถ้าว่ามันจะมาสู้มีดอะมันก็ไม่สู้หรอก
ไม่สู้หรอกวิ่ง
ใช่แต่พอผมมาโดนมั่งผมสู้ไม่ได้ผมก็ให้รุ่นพี่ที่บ้านมาช่วยตอนนั้นโทร
โทรตามพวก
ให้รุ่นพี่มาเขาบอกว่าได้เดี๋ยวตามไปแก้ให้ก็เลยไปด้วยกัน
แสดงว่าเหมือน ใจเราก็สู้แล้วแต่ว่าเรามีแบ็คด้วย
ใช่พี่ชายรุ่นพี่แถวบ้าน
เราก็ นับถือกันอะ
ใช่ครับ
กลิ้งเฮ้ย
ใช่โตมาด้วยกันเหมือนว่าเขาปลุกปั้นเรามาอะไรประมาณเนี้ย
พอเริ่มเฮ้ย มีชื่อแล้วเฮ้ยเบิร์ดมันสู้เว้ยมันเอาอีโต้ในโรงเรียนก็เริ่มต้องเริ่มคุยกันแล้ว
ใช่ครับ
พอทีนี้ในช่วง3 ปีเนี่ยมันก็เริ่มแบบสะสมแบบกำจนแบบโหกูห้าวจัดแล้วใช่ไหม
ก็พอตัวตอนนั้นแต่ว่าจะส่วนมากถ้าเรียนติดรอมากกว่า
เอ้าเหรอ
ติดรอติดรอ
ติด
ติดรอส่วนมากตอนเรียนจะติดแบบติดสาวมากกว่า
สาวลาลีอ่ะสาวลาลี
ใช่ใช่จะติดสไตล์นั้นพี่
สาวลาลีสวยด้วยไง
ใช่ครับจะติดรอใช่
แย่งกันตีกันแย่งกัน
จะติดรอพี่เรื่องตอนเรียนนะ
แล้วพอ3 ปีที่เราแบบเต็มที่ของเราแล้วเนี่ย
ครับ
พี่เบิร์ดเนี่ยคดีแรกเนี่ย ก็คดีอะไร
อายุ15โดนปืนครับ ปืน
จากอีโต้ขยับไปปืน
โดนปืนครับปืนเพื่อนเพื่อนมีเรื่องก็คือ โดนจับที่หนองนกกระเรียนแต่โรงพักจอมบึงตอนนั้นอายุ15แย่งที่จะยิงเขา แม่งสับไม่แตก แล้วปืนอยู่ที่มือเราไง
หมายถึงพี่เบิร์ดแย่งปืนจากมือเพื่อนเหรอ
ใช่ที่จะยิงแทนเพื่อนเลยคือโมโหแทนเพื่อน คือมีเรื่องกับเพื่อนไม่ได้มีเรื่องกับเราแต่คือมากูยิงเองแล้วก็ฟ้าตั้งใจยิงไอ้นั่นน่ะโจทย์เพื่อนแทนเพื่อนเลยคือมันไม่ยิงมันยึกยึกยักมันกลัวผมก็ฟ้าเลย
อ๋อ
ยิงกระซับที่แตก แล้วโดนนั่นแหละผมเลยกลายเป็นติดแทนเพื่อน
หมายถึงแบบว่าเพื่อนก็ใจไม่ถึงอะ
ไม่กล้า
ใจไม่กล้า
มีปืนแต่ทำสด
ยึกยักยึกยักยึกยัก
ผมก็แม่งมาเห็นแล้วมันเขี้ยวมากเว้งก็แย่งจากมือเพื่อนแล้วมายิง สับเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้ผมเซ็งเลยแล้วก็ที่ผมเลยซวยเลยโดนปืน
ข้อหาปืน
ใช่ผมโดนปืนแทนเพื่อน
อ่ะแล้วเรายิงไปเนี่ยแล้วสับนกมันไม่ขึ้นเนี่ยแล้วเขาไปแจ้งความหรือไงหรือ
แจ้งครับ
เหรอ
แจ้งนี่ปืนพยายาม
ก็กลายเป็นพยายามฆ่า
ใช่ครับ
วินาทีที่เขาไปแจ้งความมาเนี่ยแล้วตำรวจบุกอะไรไงพี่เบิร์ดลองเล่าให้หน่อยว่าวินาทีนั้นเป็นไง
ก็คือ จริงๆแล้วเพื่อ
อายุ 15เนี่ยโอ้โห
ผมอะโดนจับในหมู่บ้านนั้นๆเลยเพราะว่าผมไปเที่ยวต่างหมู่บ้าน
อืม อืม
แล้วผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยเหมือนแบบว่าเขาสื่อสารกันแถวนั้นนะคือผมยังไม่ได้มีโอกาสหนีจากตรงนั้นเลยคือเราคิดว่าไม่มีอะไรหรอกความเป็นเด็กอะ ไม่มีอะไรหรอกยังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินเลย
วันนั้นเลยเหรอ
โดนวันนั้นเลยครับ
เฮ้ย
จริงๆไม่ได้หนีไม่ได้อะไรก็คือเราไม่ได้สนใจคือความเป็นเด็กหรือว่าเรา
อ่า
มันห้าวไม่กลัวด้วยมั้งคิดว่าไม่มีอะไรหรอก
อ่า อืม
เด็กต่างพื้นที่แต่แม่งมันมาตามไวขนาดนั้นเลย
เขาก็ไปแจ้งความเลย
ใช่ผมโดนวันนั้นเลย
วันนั้นตำรวจบุกมาหรือว่ายังไง
ตำรวจมา คือหนีไม่ทันด้วยตำรวจมาที่บ้านเพื่อนแหละเพราะเราหนีก็หนีไม่ทันแล้วแต่รถเครื่องเพื่อนต้องเอาจากบ้านเหมือนจากเนี่ยก็ชะอำ
เออ
ไปเที่ยวบ้านเพื่อนไง
เออ ไกล
ก็ไกลครับไปเที่ยวขี่รถเครื่องไปเที่ยว
พอเห็นอายุ ขนาดเด็กๆขนาดนั้นพอเห็นตำรวจปั๊บเนี่ยพี่เบิร์ดรู้สึกไงพี่
เด็กด้วยไง ตกใจก็ตกใจครับผมก็
เออ
ตกใจนะถามว่าแต่มันหนีไม่ทันนะมันหนีไม่ได้แล้วเราหนีไปเราก็ไม่รู้ทาง เหมือนเราไม่รู้ทางในหมู่บ้านนั้นเราไปหนแรกเลย
อืม
ขนาดมายังต้องขี่ตามเพื่อนมาที่ว่าพามาเที่ยวหมู่บ้านก็คือถ้าเราออกไปเนี่ยเราก็หนีไม่พ้นก็เลยโดนจับโดยละม่อม
ไม่รู้ทาง ก็ยอมตรงนั้นแหละ
ได้ครับก็โดนจับก็กะว่าเดี๋ยวประกันอะไร
กลัวไหมตกใจไหมตอนนั้น
ถามว่าตอนนั้นยังเฉยอยู่เฉยนะแต่พอเข้าไปโรงพักอะครั้งแรกอะน้ำตามันไหลเลยเฮ้ยเห็นปู
เออ เออ ปูมา
ขี่มอไซค์มา
โอ้โห
ขี่จากตัวเมืองลาดลีไปประมาณก็30 โลได้นะ
อืม
ขี่ไปไกล20-30 โล
อืม
น้ำตาไหลเลยเกาะลูกกงแบบ เราไม่ได้ร้องเพราะว่าเสียใจไม่ได้ออกเสียใจเพราะว่าเราสงสารเขาว่าเขาเลี้ยงเรามาจนโตแล้วเราจะต้องทำให้เราลำบากมาขี่มาเพื่อจะมาเดินเรื่องประกันเรา
อืม โอ้โห
ผมก็แม่งแบบเศร้าที่ผ่านเลยแบบน้ำตาผมไหลเลยแบบ
เออ
ขอโทษเขานะ
เออ
ขอโทษเขาว่าผมแบบผิดไปแล้วอะไรไม่น่าทำแบบเนี้ยประมาณเนี้ย
อืมตอนนั้นก็เข้าไปอยู่สน.ก่อน
สอนอครับ
แล้วศาลตัดสินไหมถึง
ส่งไปเยาวชน
อ๋อ
ประกันที่เยาวชนให้ผู้ใหญ่บ้านค้ำประกันเอายศผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองค้ำประกัน
อืม อืม ประกันตัวออกมา
ใช่ครับประกันออกมาก็คือเขาให้มาเรียนหนังสือ
อืม
สรุปว่าอายุ15ผมต้องกลับไปเรียนม.1 ใหม่
อ๋อเท่ากับว่าพี่เบิร์ตรอบนั้นอะที่เข้าไปชิมลางสน.เนี่ยกี่วัน
วันนั้นน่ะวันเดียว
อืม
วันนั้นน่ะวันเดียวแล้วก็ส่งมาที่เยาวชนใช่ไหม
อืม
เยาวชนผมว่าประกันไหวนะไม่เกิน2-3 วันหรอก
อืม
เยาวชนถ้าจำไม่ผิดอะ
เข็ดไหม
เข็ดไหมตอนนั้นน่ะไม่เข็ดแต่ตอนนี้เข็ดแล้ว
เออ
ตอนนี้ยอม
ตอนนั้นก็รู้สึกยังไงพอเข้าไปนั่งอายุเด็กๆเข้าไปนั่งในสน.
เฉยๆครับ
เหรอไม่
มันไม่เฉยไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวคือไม่ได้กลัวอะไรก็คือคิดว่าเดี๋ยวก็ประกัน
กลัวไม่เลยเหรอ เรารู้อยู่แล้ว
รู้ว่าเดี๋ยวประกันออก
เพราะตามาหา
ปู่ผม
เออปู่มาหา
ปู่กับย่าต้องมาประกันอยู่แล้วคิดว่ายังไงเขาก็ต้อง
เออ
เพราะผมก็ไม่ได้เกเรผมก็ไปทำงานอยู่ทุกวันเงี้ย
อืม
ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับแต่วันนั้นเกสุขใส่จริงๆที่ว่า คือความห้าวในตัวนะช่วยเพื่อน
อืม อืม แล้วคดีแรกอะที่ว่าติดเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆเลย พี่เบิร์ดโดนอะไรคดีอะไร
จำหน่ายครับ
จำนาย
อายุ16
ห่างจากนั้นอะแค่ ปีเดียวนะ
ก็ตอนนั้นอะผมคุมประพฤติเรียนหนังสืออยู่
เออ เออ
แล้วก็มาโดนจำหน่าย
เออ
โดนจำหน่าย โดนจำหน่ายเลยบวกปืนเลยตัดมา5 ปีแล้ว
ก็ทำให้ย้อนกลับไปว่าที่พี่เบิร์ดบอกว่าเรียนถึงอายุ15เนี่ยเพราะโดนจับใช่ไหม แล้วก็เลยหยุดเรียนไปเลย
เราออกจากโรงเรียน
ออกมาก่อน
เพราะว่าโดนเชิญผู้ปกครองตั้งแต่มีเรื่องนั่นแหละโดนสลายรอบจัดผมโดนเชิญผู้ปกครองไอ้ที่มีเรื่องกันในโรงเรียนนะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยแบบเดินเชิญจนเชิญเขาเชิญออกอะ
เออ
เพราะว่าเหมือนว่าเราเกินเด็กไปคือเด็กมีเรื่องต่อยตีเอาไม้บรรทัดตีกันก็โอเค
อืม อืม
แต่คราวนี้เราพกเริ่มมีดแล้วไงเขาบอกว่าถ้ามีดอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะลามเป็นปืน
อืม อืมอืม
เลยเชิญออกแต่ว่าผมอะมาโดนจับอายุ15ที่ว่าทำงานกับเพื่อนมาโดนจับบ้านเพื่อนแล้ว
อืม อืม
แล้วพออายุ16โดนจำหน่าย
อืม
ก็เลยกลายเป็นเรียนก็ไม่จบโดนจำหน่ายซ้ำอีกก็เลยโดนแทงโทษด้วยอะไรด้วยใช่
แล้วเข้าไปวงการไอ้จำหน่ายได้ไง
เมื่อก่อนเหรอ
อืม
ฟาร์มที่ว่าที่บ้านเราค้าขายใช่ป่ะ
อืม
เราก็เลยแบบมองเฮ้ย เงินเว้ยมันหาง่ายอะไรเงี้ยป่ะ
อืม
มันหาง่ายบางทีวันๆนึงถามว่าเราเป็นเด็กอะ
อืม
เงินหาเงินได้1,000 2,000นี่มันยากนะ
อืมอืม
เราคิดในใจเฮ้ยมันหาง่ายเว้ย
ครับ
ทำอะไรหยิบจับอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วเนี่ยผมก็เลยแบบ
อืม
พลิกผัน ไปทำทางนั้นไปเข้าทางนั้น
อ๋อตอนแรกเสพก่อนไหม
เสพครับ
เสพก่อนแล้วก็
เสพมาก่อน
ค่อย
เสพแล้วก็มาค้า
ไปค้า
ใช่ครับ
มันก็เริ่มไต่เต้าเนาะ
ใช่ครับ
เราติดแล้วเราก็ต้องหาตังค์
ใช่ครับหาตังค์ง่าย
ใช่ไหม ตอนนั้นโดนไป จำหน่ายไปเยอะไหมที่เขา
จำหน่าย โดนจำนวนนะไม่เยอะแต่คราวนี้ตัดสินมาผมจับตัดสินมาถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น
อืม
ยาบวกปืนที่ว่ากำลังคุมประพฤติเรียนอยู่นะตัดมา5
อืม ครับ
ปีครับ
ศาลเขาพิพากษาว่าคดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจำหน่ายแล้วก็มี พกพาอาวุธปืน
สำหรับ EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่สยามเวเนเซียหัวหินชะอำมากๆนะครับมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวอาหารสัมมนาวัฒนธรรมบันเทิงนะครับมีทั้งโซนล่องเรือกันดาล่าถ่ายภาพ3มิตินะครับแฟนตาซีแลนด์บ้านกับหัวรถไฟยุโรปเมืองมินิยุโรปถ่ายรูป King and Queen Playland นะครับและการเช่าชุดไทยถ่ายรูปภายในเวเนเซียนี้นะครับแล้วก็มีการเช่าสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งจัดสัมมนาจัดงานแต่งงานทั้งอาหารเครื่องดื่มครบครันที่นี่เป็นทั้งแหล่งช้อปปิ้งของฝากจุดเช็คอิน รวมไว้ที่นี่ที่เดียวครับ EP นี้ฝากสยามเวเนเซียหัวหินชะอำไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Palmy Nor ด้วยนะครับขอบคุณครับ